ไขข้อสงสัยทำไม Destiny Rogers ได้คุยกับลิซ่า คลิปนี้รู้กันครับ และคลิปนี้สนับสนุนโดยครีมกันแดดคุมมันกันเหงื่อ premium skin SPF ห้าสิบ PA บวกบวกบวกปกป้องผิวหน้าจาก UVA และ UVB เป็นทั้งกันแดดและรองพื้นเนื้อ CC ในหนึ่งเดียว ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเกลี่ยง่ายคุมดีเนื้อเริศมาก ผลิตภัณฑ์จากแพทย์ชะลอวัยและนักวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มั่นใจในคุณภาพลงคอลัมน์ดังๆ มากมาย พิเศษช่วงแนะนำจากปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สนใจติดต่อโทรหรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด และขอขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดสมัยดีไซน์รับทำหลังคากันสาดโรงจอดรถโครงเหล็กประตูรั้วเหล็กหรือสแตนเลสผสมไม้ ด้วยทีมงานคุณภาพ สนใจติดต่อโทรหรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 แปด สาม ห้า สอง หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ
I'm good. Oh my God, thank you so much for everything, for using my song.
No, your song is so cool.
Oh my God, thank you. Thank you so much.
Thank you.
You literally changed my life. I'm not even kidding.
หลังจากที่เพลง Tommy Boy ของ Destiny Rogers ถูกใช้เป็นเพลงประกอบใน performance ของ Lisa ใน lilifilm The Movie และแน่นอนครับว่าเพลงนี้ถูกปลุกชีพขึ้นมาให้ดัง และเป็นที่รู้จักอีกครั้งหลังจากที่หลับไหลอยู่ใน Library Song มากกว่า สอง ปี และแน่นอนครับว่ากระแส The Movie ลากเพลง Tomboy กลับขึ้นมาชาร์ตใหญ่ของโลกอย่าง Global Spotify ได้อย่างเหนือความคาดหมาย และเพลงของเธอนั้นถูกนำมา cover dance ตามช่องต่างๆ มากมาย แน่นอนครับว่าเจ้าของเพลงอย่าง Destiny Rogers เนี่ยเธอนั้นดีใจมากๆ ดีใจจริงๆ ไม่อิงความสวยเลย เธอขิงเธอ reaction เพลงนี้ไว้ตั้งแต่คลิป The Movie นั้นออกมา แถมในช่วงนั้นนะครับตอนที่เพลงนี้ออกมาใหม่ๆนะครับมีแอนตี้เข้ามาบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้มันต้องมีลิขสิทธิ์นะ ต้องมีลิขสิทธิ์ต้องจัดการลิขสิทธิ์ด้วย แต่ก็ต้องเงิบครับ เพราะว่า Destiny Rogers นั้นเธอบอกว่าใช้เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ อย่าได้แคร์ค่ะ หนูให้ค่ะว่าซ่าน <laughs> และหลังจากที่ The Movie นะครับปล่อยออกมาได้ไม่กี่วันนะครับ คลิป Destiny Rogers วิดีโอคอลกับ Lisa เพื่อ say thank you ก็ถูกอัปโหลดใน Twitter ของ Destiny Rogers เอง นั่นจึงตอบกับแอนตี้ดอกที่ สอง ไปประมาณว่าเงินไม่เคยซื้อเพลงไม่เคยฟังไม่ต้องสาระแหน่เข้ามาสอดจบค่ะแยกใบ <laughs> และในวิดีโอนั้นครับหลายคนก็สงสัยว่าทำไมเธอนั้นยิงสายตรงถึงลิซ่าได้ บางคนก็บอกว่ามีการดีลงานเรื่องเพลงนี้มาก่อนหน้านั้นแล้ว บางคนนั้นก็บอกว่าทาง Destiny นั้น call วิดีโอเข้าไปคุยเองจนกระทั่งรายการ เอ็ม วาย เอ็กซ์ ของฟิลิปปินส์ได้ on air สัมภาษณ์ Rogers เมื่อตอนต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทุกอย่างจึงไขข้อสงสัยของแฟนคลับผ่านตัว Destiny Rogers ได้ทั้งหมดเลยครับ ที่แรกเธอก็ไม่รู้ว่าลิซ่านั้นใช้เพลงของเธอ เธอบอกว่าเธอรู้ว่าลิซ่าใช้เพลงของเธอ ก็ตอนที่เธอนั้นได้รับข้อความจาก Instagram และก็เพื่อนของเธอนั้นโทรมาหาเธอว่าลิซ่านั้นใช้เพลงของเธอลิซ่าเชียวนะเขาย้ำแบบนี้เลยว่าลิซ่าเชียวนะที่ใช้เพลงของเธอ อันนี้แสดงว่าลิซ่านั้นดังจริงๆในหมู่นักร้องด้วยกัน ไม่ต้องมโนแล้วว่าลิซ่านั้นดังเฉพาะในด้อมเท่านั้น <laughs>
Give me food. <laughs> Like, wow. Oh my god.
Destiny Rogers บอกว่าเธอสติหลุดทันทีตอนที่เธอนั้นรู้ว่าลิซ่านั้นใช้เพลงของเธอในวิดีโอ เธอไม่สามารถอัดเพลงต่อในสตูดิโอได้เลย เธอเข้าไปคอมเมนต์ในช่องของลิซ่าครับ และก็ทำคลิปวิดีโอขอบคุณลิซ่าออกมา เพราะว่าลิซ่าเข้ามาช่วยชีวิตเธอในช่วงที่เธอนั้นต้องการความช่วยเหลือที่สุดจริงๆ และหลังจากที่วิดีโอนั้นออกไป หรือแม้แต่ตอนที่เธอนั้นเข้าไปกล่าวขอบคุณลิซ่าในช่องของเธอ หลังจากนั้นไม่นานแฟนคลับต่างๆก็เข้ามาชมเพลงของเธอ และหลังจากนั้นแฟนคลับต่างๆก็เข้ามาชมเพลงของเธอไม่หยุดเลยว่าเพลงของเธอนั้นดีเนื้อหาดี เธอจึงยิ่งรู้สึกขอบคุณลิซ่าจริงๆด้วยความรู้สึกของเธอจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาตอนต้นนั้น Destiny Rogers เขาเป็นคนพูดเองในสัมภาษณ์ ส่วนสาเหตุที่ Destiny Rogers ได้คุยกับลิซ่าจริงๆจังๆ ก็เพราะว่า marktuan วง ก็อตเซเว่น นั่นเอง เขาเป็นเพื่อนกับ Destiny Rogers เขาได้เข้าไปอัดเพลงในสตูดิโอกันกับที่ Destiny Rogers นั่นก็คือ อาร์ ซี เอ Record อาร์ ซี เอ Record ก็คือหนึ่งในค่ายลูกของ Sony Music นะครับคุณผู้ชม Destiny Rogers บอกว่าตอนที่ marktuan มาอัดเสียงจู่ๆผู้จัดการของมาร์คอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นแลนดี้เพราะว่าแลนดี้นั้นคือผู้จัดการส่วนตัวของ marktuan อีกอย่างในสมาชิกของ ก็อตเซเว่น เองอย่างแจ็คสันก็สนิทกับลิซ่า
Hey, hey, Lisa, wait till you see this.
และทุกคนใน ก็อตเซเว่น นะครับผมคิดว่าน่าจะสนิทกับลิซ่าผ่านแบมแบมจริงๆและถ้าหากว่าเรามองในมุมกว้างนะครับลิซ่านั้นก็สนิทกับไอดอลและก็ดาราโปรดิวเซอร์มากมายและหลายๆคนคิดว่าลิซ่าอาจจะเหงาผมว่าไม่ต้องห่วงเลยครับว่าลิซ่านั้นจะเหงาเพราะว่าคนทั้งโลกนั้นยืนรอบกายเธอมากมายห่วงตัวเองเถอะครับว่าจะหาตังค์ที่ไหนเปย์ให้น้องตอนโซโล่ลิซ่าออกมา <laughs> ในเย็นของวันนั้นเองนะครับตอนที่กินข้าวอยู่จู่ๆที่สตูดิโอผู้จัดการส่วนตัวของมาร์คนั่นก็คือแลนดี้บอกให้ Destiny Rogers เซลฟี่ตัวเองเดี๋ยวเขาจะส่งไปให้ลิซ่าเอง Destiny Rogers สงสัยว่า manager เนี่ยมีเบอร์ลิซ่าจริงๆด้วยเหรอพอถ่ายเสร็จผุบผับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบล้านรูปเลือกมารูปเดียวอันนี้เซล <laughs> พอถ่ายเสร็จ manager ของมาร์คครับก็ FaceTime หาลิซ่าเลยแล้วก็บอกแล้วลิซ่าก็รับสายท่ามกลางความประหลาดใจของ Destiny Rogers เป็นอย่างมากครับเสร็จสรรพ manager ของมาร์คก็ส่งมือถือให้ลิซ่าบอกว่ามีคนอยากจะคุยด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแบบไม่มีการวางแผนมาก่อนแน่นอนครับว่ามันทำให้ Rogers นั้นดีใจมากจริงๆ
I'm good. Oh my god, thank you so much for everything, for using my song.
No, no, your song is so cool. So I have to use your song.
Oh my god, thank you. Thank you so much.
No, thank you.
You literally changed my life. I'm not even kidding. The song's like blowing up everywhere.
I I heard that. I heard that.
That's so great. I just want to say thank you, like seriously.
No, no.
I, I have to! <laughs>
เธอบอกว่าเธอนั้นช็อก cinema กับเรื่องที่เกิดขึ้น เธอได้กล่าวขอบคุณลิซ่าไปนับพันล้านครั้งเลยทีเดียว และสิ่งที่ลิซ่าทำนั้นมันเปลี่ยนชีวิตของ Destiny Rogers ไปได้เหนือความคาดหมาย ไม่ว่าจะเป็นการนำเพลง Tomboy ไต่เข้าชาร์ตใหญ่อย่าง Spotify และคนที่เข้ามาฟังเพลงของเธอนั้นก็หลากหลายและก็เพิ่มขึ้นทุกวัน และด้วยความที่ลิซ่านั้นเป็นคนที่เขินง่ายครับ Rogers เขาก็เลย cover ท่าเขินให้ดูซะเลย เหมือนเป๊ะว่าซาน
So thank you. And obviously, you know, she she's shy girl, so she's like, oh.
<laughs> Destiny Rogers ครับเขาบอกว่ามันคือสุดยอดของห้วงความรู้สึกที่ดีที่สุดในชีวิตหนึ่งของเธอเลยทีเดียว ขอบคุณลิซ่าจริงๆ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ปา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 นานาปาปาปาปาปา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 ปานา
틀렸어.
빠빠빠빠빠 이거 이거 요플라노포 짜바노포호
맞아, 알아?
Like a moticalapo
바나나 빠빠빠빠바나나 빠빠빠빠빠바나나 빠빠빠빠바나나 빠빠빠빠바나나 빠빠빠빠바나나.
오! 와, 끝나는 것도 어떡해.